คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
จ้ะ
พ้อกันในป่า
พ่อกันในป่าเห็ดนะครับ
โอ้
อือ
บ่หันแม่ถือนำเขาบ่จ้า
โทรไปเพิ่นบ่รับสาย มื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นรับสายเพิ่นบอกแล้วนี่
โอ
เอาเดี๋ยวขอถามประวัติที่มาที่ไปหน่อยแม่
้
เป็นเป็นยังไงครับ เพิ่นถูกประจำบ่
เพิ่นถูกแต่09พู้นน่ะ
อืม
ตั้งแต่ศูนย์เก้ามาเลยบ่แม่
เออ
กี่งวดแล้วครับนี่ศูนย์เก้านี่
จักแหล้ว แม่บ่รู้แหล้ว
ผู้ใดส่งมาให้แม่
แม่มีเบอร์เพิ่นโทรไปหาเพิ่น
เป็นเป็นเลขอะไรแม่เป็นเลขสูตรบ่ครับ
จักบ่ได้ถาม มีแต่ว่ามึงซื้อเอาเด้อ คันมันเปลี่ยนกูสิโทรไปบอกใหม่
อ
อ๋อรู้จักืกัน
ม
เป็นบ้านเก่าบ้านเกิดอยู่บ้านเหี่ยวเลาขามพู้นน่ะ
ครับ
บ้านโนนสว่างพู้นน่ะ
อ๋อ จังหวัดใดน้อค่ะ
ข้อยเลยถามแม่ป้าเจ้าได้บ่งวดนี้
อือ
กูได้อยู่สองหมื่นบาท กูซื้อน้อยน้อยกูซื้อบ่ได้เลขมันเต็ม เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ
ป๊าดถูกซุงวด
โทร้ไปหว่างแขนเปอยู่หั้นน่ะ
ครับ
อ้าวถูกซุงวดหั้น
แต่ศูนย์เก้าพู้นล่ะเลาว่าน่ะ
โอ๊ยหลายงวดแล้วเดะเนาะ
ตั้งแต่ศูนย์เก้าเลยบ่แม่
เออ จำได้ว่าศูนย์เก้าล่ะ
โอ้ยังไม่เคยหลุดสักทีเลย
บ่
เลขฝันเลขสูตรเลาก็บ่บอก
บ่ บ่ได้บอกหยังมีแต่ว่าเขาส่งมาให้
โอ้เลขลับตัวนี้
บ่
คันส่งมาให้บ่มีที่มานี่เลขเลขมันต้องมีที่มามันจั่งแม่นคักเนาะ
ก็บ่ได้ဆောหลายเดะ บ้านเก่าเจ้าของอยู่หั้น
อือ
เป็นป้าเจ้าของ
อ๋
โอ
เพิ่นอยากให้ห้ลานถูกหลานก็ว่าเออเออก็ลืมซะศูนย์เก้าน่ะ
อ บ่ซื้อนำเขาติ
บ่
ว้า
ลืม
ย
ตั้งแต่ศูนย์เก้ามานี่ยังไม่หลุดเลย
เออแต่ศูนย์เก้า เออ
เขาส่งมาให้บ่แม่
เขาส่งมาให้ว่าซั้น แม่ก็เหลียใจอยู่บุญข้อยบ่มีน้อซั้นดอก
อืม
เมื่องวดเมื่อกี้เนี่ยนะ
เอองวดว่างหนึ่งมันเต็ม
อืม
อื
โทรหาเลาบ่รับ เจ้าคือบ่รับข้อยแม่
ม
อืม
ป้า
เออ
แม่อั่น
กูคาสีข้าวเพิ่นว่ากู แม่แค่นี้เด้อสิไปสีข้าวแล้วว่าซั้น
แม่ แม่แดงบ่ แม่นบ่ชื่อเลา
เออแม่แดง
แม่แดงเดี๋ยวลูกจดชื่อไว้ก่อน
อืม
ยามเลขออกสิลืมว่าเลขผู้ใด
ก็อยากได้อยู่หั้นแหล้ว โทรไปมื้อนี้จั่งใดติดโทรซุ่มเดะเนี่ย
อืม
เออ
บัดนี้แม่แดงฝันดีบ่
โอ้ ฝันว่าผู้หญิงมานอน
มานอนนำ
โอ
มานอนว่า
้
อั่น อั่น ข้อยเป็นผู้สาวเก่า อั่น บักคมเด้อเนี่ยว่าซั้น
ครับ
บักคมคือลูกเขยเจ้าของ
อืม โอ้
มันก็นอนหน้าขาวเปิ้นเวินอยู่เมื่อคืนน่ะ
อา
ว้ายคนหรือผีหั้นนี่
ก็สิเป็นผีตั่วบ่เห็นหน้าจักเที่ย
โอ้บ่แม่น อั่น
มีแต่ว่าเป็นผู้สาวเก่า
ผู้สาวเก่าแต่อดีตชาติพู้นบ่
จักบ่รู้ ลูกเขยก็คือบ่ได้เจ้าชู้นะซั้นดอก
อืม อืม
หน้าขาวเปิ้นเวินก็เว้าสู่ อั่น ยายฟังอยู่
อ
อื
ื
ม
ม
อิหยังวะ ลูกเขยคือบ่ได้เจ้าชู้ ผู้สาวเก่าบักคมมันมาได้จั่งใดซั้นดอก
อืม มาหาแม่บ่
มาแล้วมันมานอนหน้ายาวยาวงามงาม นอนยาวยาวจั่งซี้ แล้วก็ว่าผู้สาวเก่าแม่ก็งงคือกันล่ะ
อืม อืม
แต่มื้อว่างหั้นก็โทรไปถามเรื่องเลขนั่นล่ะ
อืม
ครับ
จักสิว่าจั่งใดเนาะก็อยากถูกนำเพิ่นคือกันเดะ
โอ้ เป็นเลขลับเขาโทรหาแม่
แม่ แม่เคยถูกกับเขานี่หลายงวดแล้วเปล่าครับแม่
แม่บ่ถูกเดะ แม่โทรไปเอาแต่ว่ามันเข้าแต่แม่บ่ได้ซื้อลืม
โอ
แม่เอามาบอกหมู่บ่
้
อืม เอามาบอกบอกยายก่อนยายเลยบอกว่า เจ้าก็เลยย่างเพิ่นนี่ย่างมานี่พอดีก็เลยเว้าสู่เพิ่นฟัง
อื
ครับ
ม
เนี่ยเว้าสู่ผู้นี้ฟัง
โอ
บัดนี้คัน FC สิโทรหา
้
ผู้หญิงเราก็บอกกันล่ะเนาะข้อยก็เว้ากับเราจั่งซี้เดะเดี๋ยว
แม่ได้อยู่เนาะ
โอ
อืม
้
งวดนี้เพิ่นก็ส่งมาให้แล้ว
เออจักสิถูกบ่ถูกหั้นดอกเพิ่นส่งมาแล้วนะเพิ่น
จ้ะ
แต่แต่เราก็ไม่รู้ว่าส่งมาจากที่ไหน
คุยกันล่ะ หือบ่บอก
เขาบ่บอก
เขาไม่บอก
แต่ถามงวดว่างหนึ่งได้เท่าใดแม่ป้า เจ้าอย่าตั๋ว กูได้สองหมื่นบาท กูซื้อน้อยน้อยหนึ่งกูซื้อบ่ได้เลขมันเต็มมันว่าจั่งซี้
โอ้
โอ้
เลขมันเต็ม
มันดังจนอั้นเนาะทางพู้น
อืมทางน้ำโสมพู้นเดะบ่แม่นทางนี้เดะ
โอ
อ๋อ มาจากทางน้ำโสมเลยเหรอครับ?
้อ้าวเบ้นเดะทางนั้น
เออ
หนูก็ไปเฮ็ดข่าวทางนั้น
ทางน้ำโสม
เข้าดีดี
อ
บ้านโนนสว่างบ้านเหียเลาคามบ้านเก่าหั้นน่ะบ้าน
ืม
อื
ป้าอยู่หั้น
โอ
ม
้
น้ำโสมอุดรพู้นแหล้ว
ครับ
เราไปเอาก็เข้าซุงวดเนาะมียายอันหนึ่งอยู่น้ำโสม
เข้าทุกงวดเหรอครับ น้ำโสม?
อืม
เพิ่นให้หลายโตบ่แม่งวดนี้
ให้เก้าสาม
หือ
เก้าสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่เท่านี้ล่ะ คือให้หลายโตแท้เขาบ่ถามเฉยเลย
93 อืม 93 94
เก้าสาม อืม
เออเก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็ศูนย์สาม ศูนย์สี่
โอ้ ไม่หลายตัวนะแม่เนาะ
หลายแล้วเนาะตั้งว่าสี่คู่พู้น
อ้าว
แต่งวดก่อนเพิ่นบอกศูนย์เก้าตัวเดียวเนาะ
อ้าว เหรอ โอ
เออ
้
สามตัวเพิ่นบ่มีบ่
แล้วโทรวั่งหนึ่งนี่ก็บ่ได้ဆောกันโดนเพราะเราคาเฮ็ดงาน
เออ
สิไปสีข้าวบัดนี้ก็บ่ได้ทวงดอกว่า
อืม
คือหลายโตแท้ก็บ่ได้ว่า
ครับ
ซุก่อนยังให้คักเนาะศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะแต่พู้นล่ะ
อืม
กูถูกมาตลอดเลาว่าจั่งซี้
อืม
โอ้โฮ
บัดนี้สามตัวมีบ่
บ่มีเท่านี้ล่ะให้ส่ำนี้ล่ะ
โอ้ คันสามตัวแม่แดงสิเอาตัวใด มักตัวใดของส่วนตัวแม่แดง เผื่อ FC ได้โชคนำ มักตัวใดสามตัว
แม่นอยู่บ่ดวงบ่ค่อยจะมีเดะช่วงนี้
โอ้โฮ ดวงไม่ค่อยมีนะแม่
เขาให้ยังบ่ซื้อเนาะ
ก็จั่งว่าให้สิตายก็ยังบ่เอาอยู่นี่
โอ
มีแต่สอง้ตัว
เออ
อือ
ให้ก็ให้สิตายตั่ว มึงอย่าลืมเด้ออีหล่าป้าบอกน่ะศูนย์เก้าเก้าสอง ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เว้าผิด
อืม
มันสิโชคเด้ว่าซั้น เออเออแม่ป้าเขาบ่ลืมดอก
อืม อืม
ก็ยังลืมน่ะแหม
อืม
อืม แสดงว่าตั้งแต่ให้มานี่ยังไม่หลุดเลยสักงวดเลย
บ่ เพราะว่ากูถูกตลอดเลาว่าจั่งซี้ถามเลาบ่ได้ตั๋วเดะ
โอ้ อ้อ
แต่งวดนี้จักมันสิถูกบ่ถูกบ่รู้เด้อ
ครับ
ถ้ามันเปลี่ยนกูสิบอกมึงดอกว่าซั้น
เราก็ไม่รู้เนาะ
ก็บ่ได้ถามว่า
อืม
อืม
มื้อใดมันสิเปลี่ยน <laughs> บ่ได้ถามเนาะ
โอ
แน้วเราคนซื่อเนาะ
อืม
ครับ
เรามานี่ก็เลยเว้ากับเลาซื่อนี่ล่ะผู้หญิงเราบ่ตั๋วกันดอกซื้อเอาเบิ่งซั้นดอก
อื ม
บาดเที่ยมันเข้าซั้นดอก
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวสิ อั่น
ก็ว่าเลขหลายตัวแล้ว
โทรหา
ซุก่อนให้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะ
เออ
บัดนี้มาให้ตั้งสี่คู่มันก็งงนะคนน่ะ
ค่ะ
เรายังบ่มีทุนอยู่เนาะ
อ้าว มันแล้วแต่รอบเพิ่นเดะเนาะ
อืม
รอบเพิ่นได้น้อยได้หลาย หรือว่าสิมีโค้งสุดท้ายอยู่บ่จัก
จักยังบ่รู้อยู่
อืม บ้านแม่อยู่แถวนี้บ่
แม่อยู่น้ำโสมอุดรพู้นมาเที่ยวเล่น
อ้าว ติ แม่มาเที่ยวเล่นซื่อซื่อนี่
เออ
สิสิเมือน้ำโสมบ่นี่
ครับแม่ แม่อยู่น้ำโสมนู่นเปล่าครับ?
เออ
ป๊าดสิโทษสินำหาไสพ้อบาดนี้
เอ้าเขาโทรมาว่าหั้นอีแม่ไปไสว่าซั้นเมื่อวานน่ะ
เออ
เออ
ว้ายแม่ก็มาเที่ยวแล้วแม่เป็นบ้าแล้ว
ฟ้านมาเที่ยวไกลใช่ไหม
เออ อืม
เออ มาเที่ยว
โอ้ถ้าเลขเข้านี่จะตามที่ไหนเนาะทีนี้
อืม
ก็สิอยู่มาพี้อยู่ดอก
โอ
อืม
มาเที่ยวเล่นนั่นดอก
้ แสดงว่าเลข
อ้ายก็โทรมาลูกมึงวุ่นเบิดแล้วมึงไปไสบ่แม่นเขา
โอ้ อยู่พี้เด้ออยู่ในกล้องพี้
เออลูกก็บ่ได้ว่าอย่าบ่ต้องห่วงข้อยก็บ่ได้ว่าเดะ
เนาะแม่แดง
เออ
อยู่ในกล้องพี้เด้อ เบิ่งทางช่อง เบิ่งในยูทูบ
อ๋อคุณแม่อยู่น้ำโสมเหรอครับ
เออ
คนคนที่ส่งมาให้คุณแม่ก็อยู่น้ำโสมเหมือนกัน
ป๊าด
อยู่อำเภอบ้านผือจังหวัด
เฮ็ดดวง
อยู่อำเภอบ้านผือโอ
อุดรคือกัน
ดวงสิบ่ถือกันซะบ่มา
้
โทรหาเลาคุเที่ยบ่ติด
พ้อนี่
ครับ
บ่ได้ตั๋วเดะคุเที่ยบ่ติดมื้อมื้อนี้ติดน่ะ
คือเราก็ไป ไปเรื่อยเนาะ
โอ
ไปเรื่อยแล้ว
จั่งใด้เพิ่นย่างมาหาข้อยหั้นน่ะ
เออ
ข้อยว่าสิเว้ากับยายสวยสองคน
อืม
ลับๆสิไปซื้อเอา เลาก็ย่างมาก็บ่
จะอักเอาสักหน่อย
อืม
ก็เลยบ่อากว่าผู้หญิงคือกันบ่ต้องตั๋วกันเนาะ
ครับ
เออ
เราเลยว่า อิหยังบ่ไปเอิ้นหมู่เจ้ามานี่เนี่ย
โอ
คือตั๋วบ่เป็น้ว่าติ
อืม
ทีนี้รู้ทั้งประเทศเลยเนาะแม่เนาะ
ฮ้วยมันสิไปพู้นอยู่บ่
เอาเดี๋ยวสิตามให้เด้อหมานๆเด้อบัดนี้
บ่เป็นตาให้เนาะบัดเนี่ย
เอ้ย
สมุทรปราการบ่ได้ลูกสาวอยู่พู้นน่ะ
โอ
อีว่าอี้แม่ไปนั่งหยังอยู่พู้นสิว่าอีกเด้อ
เออ
มันบ่รู้ว่าแม่มาเที่ยว
ยังอยู่ดีสบายดีมาเที่ยวอุดร
เออ
อืม มาเที่ยวอุดรเนาะคุณแม่เนาะ
นะคะ บ่ได้บอกลูกบอกเต้าแม่นบ่มา
บ่เขาโทรตามว่ามันเขาเขา
เออ คือว่าเห็นอยู่เรือนว่าติ
อืมก็ตอบลูก พี่ชายไปว่าฮ้วยคันข้อยแล้วเนาะคนตรงเนาะ
โอ้ อีแม่เพิ่นเอาแนวทางมาฝากตั้งไกลเด้เดะนี่
บ่ได้ว่าอ้ายห่วงเจ้าของจักเม็ด เออ
อุตส่าห์เอามาแต่ไกลเนาะมาฝากให้ FC
เออ เบิ่งดูมันสิเข้าบ่ซื้อเบิ่งดู
ก็ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งถ้า
เป็น
อืม
เข้านี่สิได้นำหาเดะนี่เนาะ
เป็นเลขลับ
อืม
เนาะคุณแม่เนาะ
เออข้อยก็สิได้นำหาป้าแจ๊กไปบ้านเหี่ยวละคามแล้วคันโทรบ่ติดอะ
อื
ถ้ามันเข้าอะ
มนู่นแหละผมจะไปหาแม่บ้านผือนู่นแหละทีเนี้ย
เออ
ไปเรื่อยอยู่เด้ค่ะ
ไปนำหาแม่ป้าพู้นแล้วเจ้าเอามาจากไสก็สิว่าจั่งซี้แหล้วเนาะ
ครับ
โอ้โฮ เราดวงมีเนาะ เราอาศัย
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่แดงนะครับ ผมมาเจอกันโดยบังเอิญนะครับ อันนี้ก็เป็นแหล่งใหม่นะครับเนาะแหล่งใหม่นี่นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ ผมยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ